มา จุกรู จุกรู สาธุขอให้มาจริงตรวจสอบตรงนั้นจริงเด้อสาธุ คือท่านผอ.บอกว่าน่าจะเป็นของป่าไม้เจ็ดขอนแก่น แต่ท่านติดประชุมอยู่เดี๋ยวขอโทรกลับ ก็ไม่แน่ครับมันเกิดการ เขาเรียกอะไรนะ กับเพื่อม จากการที่มีการได้ไปยื่น และมีหมูหมากาไก่ไปอ้างว่ามารังวัดเพื่อออกโฉนด ไปรังวัดเพื่อออกโฉนด นะซึ่งมันคงจะเป็นไปไม่ได้มันเป็นที่ป่าไม้ นะครับมันเป็นที่ของป่าไม้ป่าสงวนแห่งชาติ แล้วมันจะไปออกโฉนดได้ไงสคหนึ่งเวลาจะนำไปออกโฉนด มันต้องไต่สวนคำร้อง นะทุกท่าน นะครับสคหนึ่งมันต้องไต่สวนคำร้อง มันไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาออกเลยไม่เป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถือเป็น ผมสำหรับผมถือเป็นข่าวดี นะครับ สำหรับผมถือเป็นข่าวดีนะฮะ นะครับสำหรับผมถือเป็นข่าวดี นะครับเพราะว่า คุณสุธิตา อย่าดูถูกความเป็นคนเหมือนกัน คนจนหรือคนรวยอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ คุณอะไรเนาะสุธิตาใช่ไหม อันนี้ผมเห็นด้วยกับคุณสุธิตานะครับ เดี๋ยวขอตอบคุณสุธิตานิดนึงนะ เดี๋ยวขอเปิดดูแป๊บนึง นะครับคุณสุธิตาพูดถูก นะครับคนจนคนรวยก็คนเหมือนกัน นะครับ คุณสุธิตา ความเป็นคนเหมือนกันจะจนหรือจะรวยถูกต้องครับ จนหรือรวยก็คน นะครับนะครับเราไม่มีสิทธิ์ไปดูถูก นะครับเราไม่สิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกว่าเขาจนหรือเขารวย นะครับแต่การเดินหน้าตรวจสอบในการกระทำความผิด เป็นเรื่องที่สมควรกระทำผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก เพราะฉะนั้นการเดินตรวจสอบเรื่องป่าไม้ไม่ใช่การดูถูกคนรวยหรือคนจน แต่ต้องแยกให้ออกนะครับ ถ้าผมดูถูก จำเลยว่าเป็นคนจน ผมคงไม่ไปทำงานให้หรอกครับ นะถ้าผมดูถูกจำเลย ว่าเป็นคนจนผมรวยกว่าหรือดีกว่า นะครับผมก็คงจะไม่ไปร่วมงานหรือช่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานกุศลต่างๆที่เคยไปช่วยเหลือกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการร้องตรวจสอบต่างๆคุณเห็นไหมครับ ตรวจสอบเรื่องเงินบริจาค ที่ได้มาจากการกระทำความผิดฐานพรบป่าสงวน ก็มี F เอ่อมียูทูบเบอร์บางช่องเอาไปตีความจนกลายเป็นเรื่องเป็นราว เอาไปตีความบอกดวงธรรม ไอ้หน่วยเพื่อนผม ไอ้หน่วยเพื่อนผมดวงธรรมของเขาอันแน่เดี๋ยวนี้ไอ้หน่วยมีดวงธรรมด้วย บอกว่าปปงตีเรื่องตกทิ้งไปแล้วผมก็เลยถาม ถามทุกท่านว่าการที่ปปงจะตีเรื่องตก มันต้องมีการตอบเป็นหนังสือมาหาผู้ร้องตรวจสอบคือนายพันเอก แต่การที่อยู่ดีๆบอกตีเรื่องตกแล้วดวงธรรมผมบอก นะ นะครับดวงธรรมผมบอกอย่างเงี้ยมันมันเลอะเทอะคุณไม่ใช่พระสงฆ์องค์เจ้า นะครับคุณไม่ได้ผู้ปฏิบัติ ชีวิตคุณมีแต่คดี นะ เข้าใจไหม นะ <laughs> อะไรใครเป็นหนองในคุณวีรยุทธ์ นะฮะ นะคุณมีแต่คดีคุณอย่ามาอ้างดวงธรรม ไอ้หน่วยเพื่อนเลิฟ กลับไปอยู่ที่บ้านของตัวเองซะ นะครับ นะครับสวัสดีครับคุณศักดานะครับ นะศักดาพี่ศักดานะครับ แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้น ขอบคุณครับคุณพัชรีพรที่ตอบบัตรให้ อ๋อไม่ให้เราอธิบายได้ครับคุณศักดิ์ชัย นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่การดูถูกคนรวยหรือคนจนประเด็นไม่ใช่อยู่ที่จนหรือรวย ประเด็นอยู่ที่ว่าถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย นะครับ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจะค่อยๆงวดเข้ามา งวดเข้ามา งวดเข้ามา เมื่อสักครู่ผมโทรหาท่านผอ.ป่าไม้ ท่านบอกว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ ของส่วนขอนแก่นมาป่าไม้เจ็ด น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนัก เขามาหาข้อมูลเพิ่มเติม นะครับเขามาตรวจดูว่าไอ้บ้านอัปมงคลตรงนั้น อยู่ในเขตป่าสงวนหรือไม่ และการซื้อขายที่เกิดขึ้น เข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดหรือไม่ นะครับอันนี้เดี๋ยวรอท่านผอ.ประชุมเสร็จโทรกลับมาหาผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้อีกรอบหนึ่ง นะเดี๋ยวท่านผอ.โทรมาผมจะมาขยายความทีหนึ่ง นะครับวันนี้ผมต้องเตรียมตัวครับทุกท่าน นะครับผมต้องเตรียมตัวหลายอย่าง นะฮะ และจำเอาไว้นะครับทุกท่านจำเอาไว้นะครับ คนจน คนรวย ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำผิดกฎหมาย คนจนหรือคนรวยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายเด็กคนจนหรือคนรวยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฆ่าเด็ก คนจนหรือคนรวยไม่มีสิทธิ์ที่จะอุ้มเด็กขึ้นภูเขา นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ พี่อะไรวะ พี่อัคเดช ผิดไม่ผิดเอาเรื่องไหนอ่ะพี่ตอบผมกันดิมันมีหลายเรื่องอ่ะ เอาเรื่องไหนพี่อัคเดชตอบหน่อยเดี๋ยวตอบไม่ถูก นะ นะครับ นะเอาเรื่องไหนครับช่วยตอบถามก่อนเอาเรื่องไหนพี่อัคเดชตอบผมมาเดี๋ยวผมจะตอบให้ นะครับคุณอัคเดช นะสวัสดีคุณแม่ทองประกายคุณละไมนะคุณปนัดดานะครับอสคโอเค ขอบคุณสำหรับคำถามครับพี่อัคเดชส สคหนึ่งที่หมายถึงออกโฉนดใช่ไหม ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องที่กำลังตรวจสอบซื้อขายที่ดินป่าไม้นี่ไหมหรือเกี่ยวเนื่องกัน คุณฟังก่อนนะ เอาเอาเรื่องไหนเรื่องออกสคหนึ่งเป็นโฉนดใช่ไหม พี่อัคเดชขออีกทีหนึ่ง ตอบมาครับว่าเอาเรื่องสคหนึ่งออกโฉนดหรือ เอาเรื่องที่ซื้อขายที่ดินป่าสงวน ซึ่งมีบุคคลอ้างว่าเป็นสค เออนะครับ เอาเรื่องไหนก็เป็นจำเลยอยู่ที่ถูกถูกต้อง แต่ ผมอยากตอบพี่อัคเดชเพราะพี่อัคเดชถามคำถามที่น่าสนใจ นะครับซึ่งจริงๆเรื่องนี้ผมก็ตอบมาเยอะแล้วตอบออกโฉนดใช่ไหมโอเค ทุกท่านฟังดีๆนะครับ คุณอัคเดชฟังดีๆนะครับผมเบื่อพูดเรื่องนี้มากแต่จำเป็นจะต้องพูดบ่อยๆสคหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าจะมีการออกโฉนดหลังปีห้าสาม ก็หมายความว่าวันนี้ที่มีที่มีคนอ้างว่าเอาสองสคหนึ่งออกโฉนด จะต้องดำเนินการตามระเบียบของกรมที่ดิน ประกาศระเบียบกรมที่ดินก่อนออกโฉนดคือ จะต้องนำสคหนึ่งตัวนั้นไปยื่นคำร้องขอไต่สวน คำร้องขอไต่สวนเพื่อขอออกโฉนดโดยหลักเกณฑ์คือ ผู้ร้องต้องเป็นคนทำกินจริง ต้องมีการติดประกาศหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ว่าจะมีผู้ใดมาคัดค้านหรือไม่ ต้องทำแผนที่พิพาท นะครับต้องทำแผนที่พิพาทนะครับ สี่นะครับ โอ้เดี๋ยวโทรกลับไลฟ์สด ไลฟ์สดพี่ นะครับนะครับสี่จะต้องไต่สวนให้ศาลได้เห็นอย่างชัดแจ้งว่า นะครับ คุณเป็นผู้ที่มีสิทธิครอบครองทำกินจริง เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ดีๆยื่นวันนี้เดือนหน้าออกโฉนดเอาหัวผมไป เอาหัวของผมไป นะครับ ขนาดไอ้เจ้าของที่ มันยังออกมาออกพูดว่า นะครับ ดิฉันไม่เคยพูดนะ นะครับ ดิฉันไม่เคยพูดนะว่า มีการออกโฉนดแล้ว นะครับ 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 นะเขาออกมาพูดด้วยตัวเขาเองว่า ดิฉันไม่เคยพูดว่าออกโฉนดแล้ว แต่ก็ยังมี YouTube บางช่องที่เป็นติ่งข้างข่ายออกมาปั่นข่าว เรื่องนี้ผมจะหาคำตอบให้หลังจากที่ผมกลับมาจากกรุงเทพ นะครับนะ คือมันมันมีมันเป็นกฎหมายต่อให้ทีมงานปลากระป๋องมาเถียงกับผมก็ได้ อย่าโชว์โง่ เราเป็นนักกฎหมายเราไม่โชว์โง่ นักกฎหมายต้องให้ความรู้ที่แท้จริงระเบียบที่แท้จริงแต่ถ้าไม่รู้ให้หุบปาก ถ้าไม่รู้ ให้หุบปาก ผมขอถามก่อนเลย ว่าเคยไหม เคยไต่สวนคำร้องออกโฉนดไหมปลากระป๋อง เคยไหม คุณไม่เคยเลยคุณพูดคำคุณพูดออกมาเนี่ยคุณแทบไม่เคยทำงานผ่านด้านนี้เลย นะครับ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ฟังให้ดีๆสคหนึ่งที่ปรากฏในข่าวโซเชียล ไม่มีทางออกโฉนดได้ถ้าไม่มีการไต่สวน การออกมารังวัดตรงนั้นสืบเนื่องมาจากการยื่นหนังสือตรวจสอบแล้วมีการให้ข่าวออกมาว่าจะมาดำเนินการเพื่อตรวจสอบตรงนั้นตรงนี้ตามคำขอรังวัดนั้นเป็นการตรวจสอบพื้นที่ ที่แท้จริง ตอนสู้คดีป่าสงวน ในการสู้คดีป่าสงวนในบางคดี ไม่มีเอกสารสคหนึ่งแสดงต่อศาล ทุกท่านครับเรากินข้าวเราไม่ได้กินหญ้า ถ้ามีสคหนึ่งจริงมันต้องชนะ แต่เวลาแพ้คดีโทษทนาย เวลาแพ้คดีโทษทนายเวลาทนายถามหาไอ้สคหนึ่งตัวนั้นอยู่ไหน โบเบ ไม่มี ผมถามหาสคหนึ่งอยู่ไหน สมมุติผมเป็นทนายสคหนึ่งอยู่ไหนไม่มี แล้วอย่างนี้โทษทนายได้ไหมครับ โทษศาลได้ไหมครับ โทษไม่ได้นะครับ คุณไม่มีหลักหลักฐานต้นฉบับมาแสดงต่อศาล คุณมีแต่กระดาษอะไรก็ไม่รู้ที่ถูก ยกเลิกไปแล้ว ชนะอะไรครับตอบ เอาทีมงานปลากระป๋องมาสิบปลากระป๋องก็แพ้ เพราะมันไม่มีหลักฐาน มันไม่มีหลักฐานเรื่องสคเลยครับพี่น้อง วันนี้จำเลยยอมรับกับสังคมไหม จำเลยบางคนจะยอมรับกับสังคมไหมว่ามันไม่มีสคหนึ่งไอ้สองผัวเมีย จะยอมรับกับสังคม ไหมว่าไม่มีสคหนึ่ง มึงเคยยื่นออกโฉนดสามสี่ครั้งแต่มึงถูกยกเลิกหมด ผมเป็นทนายความที่ทำงานค่อนข้างจะ ละเอียดพอสมควร ถามหาสคหนึ่งไม่มีใครตอบกูได้สักคนเดียว แต่เวลามึงรอลงอาญามามึงแทนที่จะชมเชยมึงกลับบอกว่าแพ้ไอ้ควายเอ้ย มึงสิควาย มึงหลอกกูมาโดยตลอดหลอกทนายมาโดยตลอดหลอกมาตั้งแต่วันแรกมี แต่เวลาศาลถามผมถามหาอยู่ไหน ไม่มีครับ แล้วมึงจะชนะได้ยังไง เขาสู้ให้มึงรอลงอาญาได้เนี่ยมึงเก่งแล้วจะบอกให้ มึงต้องสำเนียกแล้วว่ามึงทำความผิด ครั้งแรกที่มึงให้ข้อมูลกูเนี่ยมึงให้ข้อมูลกูผิด เออแม้แต่เลื่อยไม้มึงก็มายอมรับสารภาพแล้วแม้แต่คดีไม้มึงก็ไปสารภาพแล้ว ในชั้นตำรวจ ทำไมมึงไม่บอกสังคม เขาเปิดคำเบิกความของมึงออกมามึงยังแถ เพราะฉะนั้นเรื่องการออกสคหนึ่ง มันเป็นไปไม่ได้เพราะตรงนั้นมันเป็นที่ป่าสงวนสคหนึ่งจะออกโฉนดจะต้องมีการไต่สวนคำร้องซึ่งมันไม่ผ่าน มันไม่ผ่าน มันไต่ไม่ได้มันยื่นมากี่ครั้งแล้วไอ้สองผัวเมียก็รู้ เลิกโกหกตัวเองเลิกโกหกสังคมได้แล้ว เลิกโกหก เอฟ ซี อย่าเห็น เอฟ ซี เป็นวัตถุกินหญ้า เอฟ ซี ติ่ง เอฟ ซี พอตอ เอฟ ซี อะไรก็ตามมาฟังนะครับ วันนี้ถ้ามีเอกสารสคหนึ่งจริง เขาไม่ปล่อยชีวิตตัวเองเป็นอย่างนี้หรอก เขาไม่ปล่อยชีวิตตัวเองเป็นอย่างนี้หรอก เชื่อผมเถอะ ผมอาจจะไม่ชอบขี้หน้า ของไอ้จำเลยแต่ผมต้องการเอาความจริงให้กับ เอฟ ซี ทุกคนสังคมทุกคนได้รับรู้ ว่ามันไม่มีอยู่จริงมันเป็นมันเป็นสคผี มันไม่มีครับพี่อัคเดช อัคเดชเนี่ยไม่ไม่มี และสคหนึ่งซื้อขายไม่ได้ยกเว้นแต่เปลี่ยนมือโดยการส่งมอบการครอบครอง แต่บังเอิญมีบุคคลสองคนเสือกทะเลอะทะล่า เสือกทะเลอะทะล่า ไปบอกกับนักข่าวไปบอกกับศาลว่าซื้อขาย ไปบอกกับนักข่าวสัมภาษณ์ว่าซื้อขาย มีใครได้ยินเหมือนผมไหมครับช่วยกรุณากดเก้ามาหน่อยครับ มีหมาตัวหนึ่งไปสัมภาษณ์นักข่าวบอกว่าสคหนึ่งผมซื้อมาครับ ผมซื้อมาครับ ไปบอกกับศาลเบิกความในชั้นศาลว่าซื้อมาครับสคหนึ่งเปลี่ยนมือด้วยการส่งมอบการครอบครองกฎหมายไม่ได้บอกว่าซื้อขายกันได้นะครับ แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่เข้าใจกันอย่างนั้นทนายปากระป๋องก็เข้าใจอย่างนั้นเพราะเป็นทนายปากระป๋องไง นะครับ มีคนบางคนให้สัมภาษณ์ ว่าซื้อขายสคหนึ่งมาในราคาเป็นแสน ทุกท่านเชื่อผมไหมครับเจ้าของอ้างเจ้าของที่อ้างตนว่าเป็นเจ้าของสคหนึ่งถูกศาลตำหนิติเตียน ศาลตำหนิติเตียนอบรมให้ความรู้ เกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะทุกท่าน แม้แต่ไอ้ลูกสาวนี่ยังนั่งปากค้างเลยครับพี่น้องครับ ลูกสาวของเจ้าของสคหนึ่งนั่งปากค้าง ถ้าไม่มีคนไปบอกศาลว่าเขาเป็นโรคหัวใจกูรับรองได้ตายคาบัลลังก์ นะครับตายคาบัลลังก์ครับพี่น้อง มีใครลืมกดไลค์ไหมครับ มีใครลืมกดไลค์ไหมครับ ฝากกดไลค์หน่อยนะครับแล้วกระทืบไลค์ผมทีนะครับ อย่าให้มันห่างกันเยอะนะครับถ้าห่างกันเยอะเดี๋ยวรบกวนสัญญาณผม ถ้าห่างกันเยอะเดี๋ยวจะรบกวนสัญญาณผม